สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่น่ารักของเชลิสนะคะเชลิสขอบคุณสำหรับคอมเมนต์นะคะของ Chapter 2 มีคอมเมนต์น่ารักน่ารักจากคุณผู้ชมนะคะ ส่งมาให้เชลิสเชลิสขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็เป็น Chapter 3 นะคะ Chapter 3 ของเชลิสวันนี้ที่เชลิสบอกเอาไว้ก็คือว่าเราจะคุยกันในเรื่องของ Love Yourself First นะคะ หรือการรักตัวเอง บางคนอาจจะสงสัยนะคะว่าเอ๊ะเรื่องการรักตัวเองทำไมจะต้องมาคุยด้วยนะคะ เพราะว่าทุกคนก็ย่อมที่จะรักตัวเองอยู่แล้วใช่ไหมคะ เชลิสก็เชื่ออย่างนั้นค่ะว่าทุกคนก็ย่อมที่จะรักตัวเองนะคะ แต่ว่าเชลิสอยากจะเอามาแชร์ในเรื่องของมุมมองที่ลงรายละเอียดไปอีกนิดนึงนะคะว่าวิธีการรักตัวเองของแต่ละคนนั้นเป็นอย่างไรนะคะ เรากำลังเข้าใจผิดหรือว่าเรากำลังมีอะไรมาบังตาหรือเปล่านะในการรักตัวเองของเรานะคะ เพราะว่าเชลิสมองว่าในการรักตัวเองเนี่ย ถ้าทุกคนพูดขึ้นมาเฉยๆว่าฉัน รักตัวเอง ฉันก็ต้องรักตัวเองสิ มีใครที่ไหนบ้างที่ไม่รักตัวเองนะคะ เวลาเราพูดขึ้นมาแบบนี้เนี่ย เราก็เข้าใจได้ว่าทุกคนก็น่าจะรักตัวเองนะคะ แต่ว่าเราจะต้องไม่พูดขึ้นมาลอยๆเฉยๆค่ะ เราต้องมาพิจารณาตัวเองด้วยว่าเรารักตัวเองจริงๆแล้วหรือเปล่านะคะ ถ้าเราพบว่าการกระทำหรือพฤติกรรมหลายๆอย่างหลายๆสิ่งของเรา มันบ่งบอกว่าเรายังไม่ได้รักตัวเอง เรารักคนอื่นมากกว่าตัวเอง อันนั้นแปลว่าเรายังไม่ได้รักตัวเองเพียงพอค่ะ เพียงแต่เรารักคนอื่นเพื่อเราต้องการให้คนอื่นนั้นกลับมารักเรา เราจึงมีความสุขได้นั่นเอง แต่วันนี้ที่เชลิสจะคุยก็คือเชลิสจะคุยในเรื่อง การรักตัวเองที่เป็นการรักตัวเองที่แท้จริง คือรักตัวเองด้วยตัวของตัวเอง แล้วมีความสุขได้ด้วยตัวเองค่ะ เชลิสจะให้คุณผู้ชมแยกเป็น2ส่วนก่อนนะคะ ส่วนที่1ก็คือส่วนของการรักแบบไม่มีเงื่อนไข หรือการรัก เพื่อ เป็นการให้ โดยไม่ต้องการสิ่งตอบแทน หรือไม่ได้คาดหวังอะไรจากคนที่เราให้ อย่างเช่น ความรักของพ่อแม่ ความรัก ของลูกที่มีต่อพ่อแม่ หรือความรักต่อเพื่อนร่วมงานก็ได้ ความรักต่อเพื่อนในที่โรงเรียนก็ได้ หรือความรักต่อครูบาอาจารย์ หรือความรักของครูบาอาจารย์ที่มีต่อลูกศิษย์ก็ได้นะคะ หรือแม้แต่ความรักต่อสัตว์ก็ได้ที่เรารักนะคะ เพราะเชริสมองว่าความรักส่วนนี้มันเป็นความรักที่เราพร้อมที่จะรัก พร้อมที่จะให้โดยปราศจากเงื่อนไข คือไม่ได้คาดหวังสิ่งตอบแทน คือให้เพราะเรามีเกินมากพอเราจึงให้ได้ หรือบางครั้งเราอาจจะไม่ได้มีเกินมากพอ แต่เรามีแล้วเราสามารถที่จะหยิบยื่นให้กับผู้อื่นได้ เปรียบเสมือนเป็นบุญกุศล หรือว่าเป็นทานนะคะ คือให้แล้วเรารู้สึกอิ่มใจเรามีความสุข เพราะการให้ เพราะมันเป็นการให้ที่เราไม่ได้คาดหวังสิ่งใด เราไม่ได้ต้องการสิ่งตอบแทนใดๆ เป็นการให้แบบไม่มีเงื่อนไข และมันก็จะอิ่มเอมใจจากการที่เราได้ให้นั่นเอง อันนี้คือส่วนที่1นะคะ ซึ่งทุกคนก็คงมีอยู่แล้วแหละ พอมาถึงส่วนที่2นะคะ ก็คือการรักตัวเองที่เป็นการรักตัวเองจริงๆ แต่ต้องเป็นการรักตัวเองที่รักแล้วทำเพื่อตัวเอง มีความสุขได้ด้วยตัวของเราเอง โดยที่ไม่ได้พึ่งคนอื่นนะคะ อันนี้เข้าใจชลิสแล้วนะคะ ชลิสจะแบ่งเป็น2ส่วน แต่วันนี้ชลิสจะคุยในเรื่องของการรักตัวเองที่ตัวเองทำเพื่อตัวเอง เพื่อให้ตัวเองมีความสุขนะคะชลิสมองแบบนี้ค่ะ ชลิสจะเปรียบให้ฟังว่าเวลาที่เรารักตัวเองเนี่ย เรารักตัวเองเราต้องรัก จาก ความรู้สึกของเราเอง เช่น เรารักที่จะทำอะไร เราชอบอะไร เราก็ทำสิ่งนั้น ทำแล้วเรามีความสุข ทำแล้วเราแฮปปี้ ทำแล้วเรา ทำให้ชีวิตเราสดชื่น อย่างเงี้ยค่ะ เรียกว่าเรารักตัวเองด้วยตัวของเราเอง ชลิสจะเปรียบเสมือนต้นไม้นะคะ ต้นไม้ต้นนึงต้นเล็กๆนะคะ เวลาที่ผู้ชม ปลูกต้นไม้นะคะ หรือว่าเห็นต้นไม้ที่มันยังต้นเล็กอยู่ แล้วถ้าต้นไม้ต้นนั้นเนี่ยได้รับการรดน้ำใส่ปุ๋ยพรวนดิน หรือว่าคอยเก็บหนอนเก็บแมลงที่มา แวะเวียนมากินใบหรือว่ามาทำลายต้นของเขานะคะ แล้วก็รวมทั้งการที่นำออกไปโดนแดดบ้าง หรือว่าการนำเก็บเข้าร่มบ้างเวลาที่ฝนตกหนักๆ เพื่อที่จะให้เขามี balance ในการได้น้ำได้แสงแดด ก็เพื่อการเจริญเติบโตของเขา และเมื่อต้นไม้ต้นนั้นเนี่ยได้รับทั้งน้ำทั้งปุ๋ยทั้งแสงแดด พร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง เขาก็จะค่อยๆเจริญเติบโต จนแตกรากแตกกิ่งก้านสาขา ออกดอกออกผล เป็นต้นไม้ใหญ่ที่แข็งแรง และต่อให้มีลมพายุรุนแรงแค่ไหน เขาก็สามารถที่จะยืนหยัดได้ด้วยตัวของเขาเอง เพราะว่ารากฐานของเขานั้นปักลงลึกไปในดินและก็มั่นคงแล้ว ก็เปรียบเสมือนตัวเรานะคะ ถ้าตัวเรามีความสุข ตัวเรามีความรัก โดยที่ไม่ต้องคาดหวังจากคนอื่น เป็นการรักตัวเองที่เกิดจากตัวเอง ความสุขนั้นน่ะ มันก็จะมีได้ด้วยตัวเองในทุกวันโดยที่เราไม่ต้องไปคาดหวังความสุขจากใครที่จะมาให้เรานะคะ ที่เชริสเปรียบความรักเป็นเหมือนการปลูกต้นไม้ เพราะว่าเชริสอยากให้มองเห็นชัดเจนนะคะว่าถ้าสมมติว่าเรารักตัวเอง แล้วเราหาความสุขให้ตัวเอง เราเติมเต็มตัวเอง ให้ความสุขกับหัวใจของเราทุกวันทุกวันทุกวัน จนความสุขมันเต็มล้นในใจของเรานะคะ ในใจของเรามันก็จะรู้สึกพองโตใช่ไหมคะ มันก็จะรู้สึกอิ่มเอมจากความสุขที่เราหาให้ตัวเราเองในทุกวัน จนมันพองมากๆเข้าแล้วเนี่ย มันก็จะล้นออกมานอกหัวใจอะค่ะ พอล้นออกมานอกหัวใจแล้วเนี่ย มันก็จะล้นออกมานอกร่างกายอีกค่ะ จนมันทำให้เราเนี่ยมีออร่าแห่งความสุข และมันก็จะเผื่อแผ่ไปให้กับคนรอบข้างตัวเรา เวลาที่คนอื่นเนี่ยเข้ามาใกล้ตัวเรา หรือเขามองเห็นตัวเรา เขาจะรู้สึกว่าเขามีความสุข เขาจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมผู้หญิงคนนี้หรือผู้ชายคนนี้ ทำไมดูเขามีความสุขจังเลย ทำไมดูเขาน่าอยู่ใกล้จังเลย เวลาที่เราไปอยู่ใกล้เขาแล้วเนี่ย เราก็พลอยมีความสุขไปด้วย เราก็พลอยสดชื่นไปด้วย แล้วก็จนทำให้เราเนี่ยลืมความทุกข์โศกหรือลืมเรื่องเครียดในตัวเราไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ คนเหล่านี้ค่ะชลิตจะบอกว่าเขามีความสุขด้วยตัวของเขาเอง แล้วเขาก็เติมเต็มหัวใจของเขาเนี่ยจนมันเต็มเปี่ยม จนมันเอ่อล้น ล้นออกมานอกหัวใจ แล้วก็ล้นออกมานอกร่างกาย จนมันเป็นออร่าเผื่อแผ่ไปให้กับคนรอบข้าง ไม่ว่าคนรอบข้างเนี่ยเขาจะมีปฏิสัมพันธ์กับเรามากหรือน้อยก็ตาม แค่เขาเห็นเราอะค่ะ เขาก็จะรู้สึกว่าโอ้คนเนี้ย อยู่ด้วยแล้วมีความสุขจังเลย อยากอยู่ใกล้ๆ อยากเข้าไปคุยด้วย อยากเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันเนี้ยค่ะก็คือคนที่เขาอะ มีความสุขได้ด้วยตัวเอง ไม่ทราบว่าคุณผู้ชมเคยเจอไหมคะ คนแบบนี้นะคะ เชลิสจะบอกว่าจริงๆเชลิสก็เคยเจอนะคะ เวลาที่เราเห็นใครแล้วเรารู้สึกว่า อุ๊ย ทำไมคนนี้เขาดูน่ารักจังเลย เขาดูมีความสุขจังเลย เขาดูสดชื่นสดใสยิ้มแย้มแจ่มใสร่าเริง เขาไม่เคยมีความทุกข์เลยเหรอ จริงๆแล้วทุกคนก็ต้องมีความทุกข์อยู่แล้วค่ะ แต่เขาเลือกที่จะแสดงออกหรือเก็บไว้ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาเก็บกดนะคะ แต่ว่าเขามีวิธีการที่จะ ระงับทุกข์ของเขาเอง แล้วก็เปลี่ยนจากความทุกข์เนี่ยให้มันเป็นพลังงานแห่งความสุข และเมื่อเขาเติมเต็มความสุขให้กับตัวเองได้ทุกวันทุกวันแล้ว จนมันล้นหัวใจ มันก็ล้นออกมานอกร่างกาย และมันก็ทำให้คนที่อยู่รอบตัวเขาพลอยมีความสุขไปด้วย เวลาที่เราอยู่ใกล้ๆเขาเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าเรามีความสุขไปด้วย ลืมเรื่องราวความทุกข์ของเรา แล้วมันก็ทำให้เราเนี่ยอยากอยู่ใกล้เขาเกือบแทบจะทุกๆวันเลย เพราะว่ามันทำให้เรามีความสุขนะคะ คนเหล่านี้ชลิสจะบอกว่าเขาเรียกว่าคนมีเสน่ห์ คุณเคยเห็นไหมคะ บางคนเนี่ยส่วนใหญ่คนที่จะมีเสน่ห์เนี่ยมักจะสวยน้อยกว่าคนอื่น หรือมักจะหล่อน้อยกว่าคนอื่น หรือบางครั้งเนี่ยก็อาจจะมีความสามารถไม่เทียบเท่ากับคนอื่น แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่มีนะคะ เขามีแต่เขาอาจจะรู้สึกว่าเขามีไม่เทียบเท่ากับคนอื่น หรืออาจจะมีคนบางคนที่มาจัดเขาว่าเขามีไม่เท่าคนอื่น มันก็เลยทำให้เขาเนี่ยเหมือนเจียมตัวเองอะค่ะ เหมือนรู้สึกว่าในเมื่อฉันไม่สวย ฉันไม่หล่อ ฉันไม่เก่งเท่ากับคนอื่น ก็ไม่เป็นไร ฉันก็อยู่กับของฉันได้ ก็พ่อแม่ฉันให้มาแบบนี้ เขาก็จะเริ่มคิดว่าเขาก็จะมีความสุขเท่าที่ตัวเขามี เท่าที่ตัวเขาทำได้ และเมื่อเขามีความสุขให้กับตัวเองได้ ในขณะที่เขาเป็นอยู่ ในขณะที่ชีวิตเขามีอยู่ พอเขามีความสุขได้ทุกวันทุกวันทุกวัน มันก็เต็มเปี่ยมหัวใจอะค่ะ แล้วมันก็ล้นออกมานอกหัวใจ แล้วมันก็ล้นออกมานอกร่างกาย จนทำให้คนรอบข้างกายเขาเนี่ย เห็นเขาแล้วรู้สึกอยากอยู่ใกล้ รู้สึกมีความสุข เพราะว่าได้รับออร่าความสุขจากตัวเขาเปล่งประกายมาให้ คนส่วนใหญ่ที่เรามองไปว่า ทำไมคนที่ไม่สวยไม่หล่อหรือคนที่ไม่เก่งทำไมเขาดูมีเสน่ห์ เพราะว่าเขารู้จักหาความสุขให้กับตัวเอง เขารู้จักเติมเต็มความสุขให้กับตัวเองอะค่ะ เขาก็เลยกลายเป็นคนมีเสน่ห์ เพราะฉะนั้นเราก็ลองเลือกเอานะคะ เชลิสอยากให้ผู้ชมเนี่ยนะคะ ลองคิดดูว่าเราอยากจะเป็นคนมีเสน่ห์แบบนั้นไหม ถ้าเราอยากจะเป็นคนมีเสน่ห์แบบนั้น เราก็ต้องเป็นคนที่มีความสุขได้ด้วยตัวเองก่อนนะคะ แต่ตอนนี้คุณผู้ชมอาจจะคิดว่าแล้วเราจะเริ่มจากอะไรดีนะคะ เชลิสก็เลยมี ไพ่ Oracle ที่จะมาให้คำแนะนำนะคะ แต่ก่อนที่จะไปดูไพ่ Oracle กัน เชลิสเปิดไพ่ทาโร่วางไว้ให้ ทุกคนจะเห็นว่าจะมีไพ่ The Emperor The Empress King of Pentacles แล้วก็ Queen of Pentacles นะคะ สี่ไพ่เนี่ยบ่งบอกถึงว่าเป็นคนที่เติมเต็มตัวเอง รักตัวเอง แล้วก็มองเห็นคุณค่าในตัวเอง ถ้าเกิดคุณผู้ชมท่านใดนะคะ ชอบดูไพ่ยิปซี หรือว่าชอบดูไพ่ทาโร่นะคะ แล้วลองไปดู ผู้เชี่ยวชาญท่านไหน แล้วไพ่ตัวตนของตัวเองเนี่ยได้ The Emperor The Empress King of Pentacles หรือว่า Queen of Pentacles เนี่ย ขอให้รับรู้ไว้เลยว่า คุณก็น่าจะเป็นคนที่รักตัวเองคนหนึ่งแล้วนะคะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูไพ่ Oracle ให้คำแนะนำกันเลยนะคะ เชลิสมีไพ่ Oracle 3 กองนะคะ ให้คุณผู้ชมเลือกนะคะ กองแรกนะคะ แทนรูปไพ่ทาโร่คือไพ่ The Sun ค่ะ ไพ่ The Sun นะคะ ใครที่ชอบไพ่ใบนี้นะคะ ก็เลือกกองไพ่ The Sun นะคะ ส่วนกองที่2นะคะ ไพ่ทาโร่ไพ่ The Moon ค่ะ ถ้าใครชอบไพ่ The Moon นะคะ ก็เลือกกองที่2นะคะ กองที่3ค่ะ เป็นตัวแทนไพ่ทาโร่ด้วยไพ่ The Star ค่ะ ถ้าใครชอบไพ่ The Star ก็เลือกกองที่3นะคะ เชลิสให้เวลาทำจิตให้สงบนะคะ สัก5วินาที แล้วก็คุณผู้ชมเลือกกองไพ่ที่ชอบหรือที่ดึงดูดสายตามากที่สุดนะคะ The Sun The Moon หรือว่า The Star นะคะ 3 กอง เลือก1ใน3กองค่ะ มาที่กองแรกเลยนะคะ กองแรกไพ่ The Sun นะคะเชลิสวางไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ ไพ่ The Sun มีไพ่ Oracle ทั้งหมด 3 ใบด้วยกันนะคะ แต่ในที่นี้ที่เห็น 4 ใบก็คือว่าปกติชลิสจะสับไพ่แล้วชลิสจะให้ไพ่หล่นลงมาเองนะคะ แล้วกองนี้ไพ่ deck ที่ชื่อว่า Self Care นะคะ หล่นมา 2 ใบชลิสก็เลยเอาทั้ง 2 ใบเลยนะคะ เดี๋ยวดูว่าคุณได้ไพ่อะไรบ้างนะคะ มองเห็นไหมเอ่ย มองเห็นนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ เป็นไพ่ Trixie Oracle นะคะ ได้ไพ่ Fragile นะคะ ซึ่งหมายถึงการแตกหักง่ายนะคะ การเปราะบางนะคะ ส่วนไพ่ใบที่2นะคะ คือไพ่ Hydrate นะคะ ไพ่ที่3คือไพ่ Sound Healing นะคะ แล้วก็ไพ่ใบที่4คือ Come Together นะคะ โอ้ ไพ่ออกมาสอดคล้องกันมากเลยนะคะ ไพ่ใบแรกเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้คุณผู้ชมที่เลือกกองนี้อาจกำลังอยู่ในภาวะอารมณ์ที่เปราะบางนะคะ อารมณ์ที่อ่อนไหวง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่ควรจะทำก็คือให้ดื่มน้ำเยอะๆค่ะ Hydrate คือการดื่มน้ำนะคะ เพราะอะไรคะ เพราะว่าคนที่กำลังมีความรู้สึกที่เปราะบางและแตกหักง่าย ก็น่าจะร้องไห้เยอะนะคะ ถ้าเมื่อร้องไห้เยอะแล้วก็คงจะสูญเสียน้ำค่ะ ก็ควรที่จะดื่มน้ำเยอะๆ เพื่อที่จะไปทดแทนน้ำที่คุณสูญเสียไปนะคะ แต่ไม่ได้หมายความว่าให้คุณดื่มน้ำเพื่อที่คุณจะได้ร้องไห้ได้มากขึ้นนะคะ เป็นการทดแทนหรือชดเชยน้ำที่คุณเสียไป และเมื่อคุณค่อยๆร้องไห้น้อยลงแล้วเนี่ย น้ำที่คุณดื่มเข้าไปเนี่ย มันก็จะไปช่วยทำให้คุณเนี่ยสดชื่นสดใส แล้วก็มีความรู้สึกที่ไม่แห้งเหี่ยวภายในอะค่ะนะคะ มันก็จะช่วยหล่อเลี้ยงหัวใจได้เช่นกัน ส่วนใบที่2ที่หล่นลงมาจากไพ่ Self Care นะคะ ก็คือไพ่ Sound Healing ไพ่นี้บ่งบอกว่าให้คุณฟังเพลงค่ะ และชลิสก็อยากจะแนะนำเพิ่มเติมว่าถ้าคุณฟังเพลงที่เป็นเพลงของ Healing แล้วเนี่ย ซึ่งคุณสามารถ search ได้ใน YouTube เลยนะคะ ที่เป็น Healing Sound หรือว่าเป็นเพลง Healing นะคะ มันจะช่วยทำให้คุณเนี่ยฟังแล้วรู้สึกจิตใจสงบขึ้น ชลิสแนะนำให้คุณฟังก่อนนอนนะคะ หรือเวลาที่คุณอยู่คนเดียว อาจจะอยู่บนรถไฟฟ้า เดินทางสักครึ่งชั่วโมง คุณก็สามารถฟัง Sound Healing ได้นะคะ โดยเปิดจาก YouTube ในมือถือนะคะ แล้วก็ใส่หูฟังนะคะ แล้วก็นั่งฟังไปเรื่อยๆ หรือถ้าฟังก่อนนอนได้ก็จะยิ่งดี มันก็ทำให้จิตคุณสงบ และเวลาหลับคุณก็จะหลับได้สนิทนะคะ เขาบอกว่าเสียงเพลงที่เป็นเสียง healing เนี่ยมันจะมีคลื่นความถี่ที่ทำให้จิตเราสงบ แล้วก็ทำให้เราใจเป็นสุขได้ เพราะฉะนั้นถ้าฟังก่อนนอนแล้วจิตเราก็จะสงบแล้วก็จะหลับฝันดีค่ะ ส่วนไพ่ใบสุดท้ายนะคะบ่งไพ่เป็นไพ่ Fairy นะคะ ก็คือไพ่ Oracle กล่องนี้นะคะ ไพ่ Fairy ออกมาบอกว่า come together ก็คือเป็นไพ่ที่สอดคล้องกันมากว่าในเมื่อคุณอยู่ในอารมณ์ที่เปราะบางแล้วเนี่ยให้คุณฟังเพลงบำบัดแล้วเนี่ยคุณก็อย่าอยู่คนเดียวค่ะ Come together ก็คือให้ออกไปพบปะผู้คนพบปะเพื่อนฝูงที่จะทำให้คุณมีความสุขที่จะทำให้คุณลืมความเหงาความเศร้าทำให้ชีวิตคุณสดชื่นสดใสนะคะเพราะฉะนั้นอย่าอยู่คนเดียวนะคะให้ออกไปพบปะเพื่อนฝูงทำกิจกรรมกับเพื่อนหรือว่าไปทานข้าวไปกินเลี้ยงสังสรรค์ก็ได้นะคะ Come together กับเพื่อนหรือกับคนที่คุณรักหรือกับคนในครอบครัวคนไข้คนที่อยู่ใกล้ตัวคุณนะคะ ที่หวังดีกับคุณ และคุณจะมีความสุข และก็จะทำให้คุณเนี่ย healing ตัวเองได้เร็วขึ้นและง่ายขึ้นค่ะ โอเค นี่เป็นคำแนะนำของไพ่ Oracle สำหรับกองที่ 1 กองคนที่เลือก The Sun นะคะ ต่อไปกองที่ 2 ค่ะ กองที่ ผู้ชมเลือกไพ่ The Moon นะคะเชลิสไว้ตัวนี้ ไพ่ The Moon ได้อะไรบ้างนะคะ ได้ Nap นะคะ ได้ Movement นะคะ แล้วก็ได้ Wait for Winter นะคะ ไพ่ Trixie ไพ่ Nap นะคะ บอกว่าให้คุณงีบหลับค่ะ ให้คุณพักผ่อนนะคะ ให้คุณได้พักสมองพักหัวใจนะคะ เติมพลังงาน ด้วยการมี movement ค่ะ มี movement ในที่นี้ก็คือไม่จำเป็นต้องออกกำลังกายนะคะ อาจจะทำอะไรก็ได้ที่มันเปลี่ยนอิริยาบถคุณนะคะ จากการนั่งทำงาน นั่งทำรายงาน นั่งเรียนหนังสือ หรือว่าการแค่นอน การแค่ยืน การแค่เดินเบาๆง่ายๆในกิจวัตรประจำวัน ให้คุณเปลี่ยน movement ไปเป็นการวิ่ง การขี่จักรยาน หรือว่าการ ไปทำกิจกรรมอย่างอื่นที่ มันช่วยให้คุณได้ใช้ทุกส่วนของร่างกายมากขึ้นนะคะ อย่างเช่นการไปฝึกเรียนโยคะ ไม่ว่าจะเป็นโยคะร้อนหรือว่าโยคะฟลายหรือว่าการออกกำลังกายใดๆก็ได้ที่คุณชอบนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งการไปทำกิจกรรมทั้งกลางแจ้งทั้งในร่มที่คุณชอบที่คุณมีเพื่อนไปด้วยก็ได้ค่ะ เป็น movement ที่คุณชอบนะคะ เพื่อที่ว่าคุณจะได้เปลี่ยนแปลงอิริยาบถพลังงานในร่างกายเราก็จะได้มีการเคลื่อนไหวนะคะ จากพลังงานที่ลบๆ พลังงานที่ไม่ดีมันก็จะขับเคลื่อนออกไป แล้วร่างกายเราเนี่ยก็จะรับพลังงานที่เป็นบวก เป็นพลังงานที่ดีเข้ามาในร่างกายแทนนะคะ มันก็จะได้มีการเปลี่ยนผันพลังงานในร่างกายของเราจาก movement ที่เราได้ทำในแต่ละวันนะคะ และไพ่ Fairy ก็ออกมาบอกว่าให้คุณ wait for winter ค่ะ อันนี้ Cherish ไม่แน่ใจว่าไพ่ Fairy อาจจะบอกว่า บอกเป็นนัยๆว่าให้คุณน่ะพักสมองพักจิตใจ และก็ให้คุณไปหากิจกรรมทำที่ทำให้คุณเปลี่ยนอิริยาบถและให้คุณทำไปเรื่อยๆ จากวันนี้ไปจนถึง หน้าหนาวหน้าหนาวของเมืองไทยเราก็น่าจะประมาณ 3-4 เดือนใช่ไหมคะ โดยที่คุณไม่ต้องคิดว่า เอ๊ะ เมื่อไหร่ฉันจะดีขึ้น เมื่อไหร่ฉันจะรู้สึกดีขึ้น เมื่อไหร่ฉันจะรักตัวเองมากพอ ไม่ต้องไปคิดไปกังวลตรงนั้นนะคะ ให้คุณคิดว่าคุณก็พักสมอง พักจิตใจ และก็เปลี่ยนอิริยาบถให้พลังงานในร่างกายของคุณได้มีการเปลี่ยนผัน แล้วทำไปเรื่อยๆค่ะ จนถึงฤดูหนาวนี้ คุณก็ลองดูนะคะว่าแฟรี่อยากจะมาบอกอะไรกับคุณในช่วงฤดูหนาวนะคะ คุณอาจจะได้พบเจอสิ่งดีๆ สิ่งอะไรดีๆที่เข้ามาในชีวิตคุณก็ได้ อีกแค่ 3-4 เดือน คุณก็ลองทำดูนะคะ เผื่อในช่วงหน้าหนาว ที่จะมา ถึงในอีกไม่ช้านี้ คุณอาจจะได้รับข่าวดีจากการที่คุณได้ เปลี่ยนแปลงตัวเอง รักตัวเองขึ้นก็ได้ค่ะ โอเคค่ะ นี่เป็นคำแนะนำจาก ไพ่ Oracle กลุ่มที่2นะคะ ต่อไปกลุ่มสุดท้ายค่ะ ไพ่กลุ่ม ไพ่ The Star นะคะสำหรับผู้ชมที่เลือกไพ่ The Star นะคะ ไพ่ Oracle ที่ออกมาก็คือไพ่ Imagine นะคะ ไพ่ Abundance Planning นะคะ แล้วก็ไพ่ Life Energy นะคะ ไพ่ Imagine นี่บ่งบอกถึงว่าให้คุณมีจินตนาการมีความคิดมีความหวังไว้ในใจนะคะ แล้วก็ไพ่ Abundance Planning เนี่ยบ่งบอกว่าตอนนี้คุณไม่ต้องคิดอะไรเยอะค่ะ ให้คุณมาบริหารจัดการเรื่องส่วนตัวของคุณนะคะ อย่างเช่นเรื่องการเงินนะคะ เพราะว่าในรูปนี้สังเกตเห็นไหมคะว่าจะเป็นเรื่องของการเงินนะคะ ก็คือให้คุณวางแผนการใช้ชีวิต ซึ่งคนที่เลือกไพ่กอง The Star หรือว่าไพ่ Oracle กองนี้เนี่ยอาจกำลังมี เชริสไม่อยากใช้คำว่ามีปัญหานะคะ อาจจะเป็นการบริหารจัดการเงินเนี่ยอาจจะยังไม่ดีพอนะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ผู้ชมกองที่เลือกกอง The Star เนี่ยลองย้อนกลับมามองดูการบริหารจัดการการเงินของคุณดูนะคะว่ามันมีข้อขาดตกบกพร่องตรงไหนบ้าง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของบิลค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนนะคะ หรือว่าจะเป็นในเรื่องของบิลค่าใช้จ่ายแบบบัตรเครดิตนะคะ หรือว่าค่าใช้จ่ายที่เราต้องใช้จ่ายในแต่ละเดือนนะคะ มัน balance ไหมนะคะ ลองทำบัญชีรับบัญชีจ่ายดูนะคะ แล้วก็ลองดูว่าระหว่างรายรับที่เราได้มาในแต่ละเดือนกับรายจ่ายที่เราต้องจ่ายไปในแต่ละเดือนเนี่ยมัน balance ไหม และถ้ามันไม่ balance เนี่ยมันเกิดจากค่าใช้จ่ายอะไร เป็นค่าใช้จ่าย ฟุ่มเฟือยหรือเปล่านะคะ ถ้าเป็นอย่างนั้นเราต้องตัดอะไรออกไปบ้าง หรือว่ามันเป็นค่าใช้จ่ายบัตรเครดิตที่อ๋อเราไปรูดซื้อของที่ไม่จำเป็นของฟุ่มเฟือย เราก็ควรจะลดลงไหมนะคะ หรือว่ามันเป็นค่าใช้จ่ายจากการไป hang out กับเพื่อนนะคะ เราไปร้านที่แพงเกินไปบ่อยเกินไปหรือเปล่านะคะ ก็ลองดูว่าเราปรับเปลี่ยน การไป hang out กับเพื่อนเป็นสถานที่อื่นๆ ที่เสียค่าใช้จ่ายน้อยลงได้ไหมนะคะ ก็คือไพ่ self care ออกมาบอกว่าให้คุณ plan ในการบริหารจัดการการเงินของคุณให้ดีนะคะ เพราะว่าช่วงนี้อาจจะทำให้คุณมีปัญหาในอนาคตข้างหน้าได้ ถ้าคุณไม่บริหารจัดการการเงินให้ดีนะคะ ก็ลองกลับไป เขียน plan ดูว่าการบริหารจัดการการเงินของคุณนั้นอยู่ในขั้นที่ดีแล้วหรือยังนะคะ ถ้ายังไม่ดีก็ลองทำดูนะคะ ส่วนไพ่ Life Energy ของ Fairy นะคะ ออกมาบอกว่าตอนนี้ คุณมีพลังงานที่ซ่อนอยู่ข้างในนะคะ ที่เป็นพลังงานดีๆ แต่ว่าคุณยังมองไม่เห็น แล้วก็คุณก็ยังไม่ได้ออกมาใช้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้คุณ จินตนาการว่าคุณมีพลังงานที่ดีๆ แฝงอยู่ในตัวเองนะคะ ให้คุณนำพลังงานดีๆของคุณเนี่ยออกมาใช้นะคะ แสดงพลังงานของคุณออกมาให้คนอื่นได้เห็นนะคะ อย่ามัวแต่ไปหมกมุ่นในเรื่องที่มันไม่ได้เกิดประโยชน์เกี่ยวกับตัวเรานะคะ ไม่ว่าคุณจะมีพลังงานดีๆในเรื่องของการงาน ในเรื่องของการเรียน ในเรื่องของการ present กับลูกค้าก็ตาม หรือว่ากับคุณครูกับอาจารย์ก็ตามนะคะ หรือว่าไม่ว่าคุณจะมีพลังงานดีๆในเรื่องของความคิดความครีเอทีฟนะคะ หรือแม้กระทั่งคุณจะมีพลังงานดีๆในเรื่องของการ คำพูดหรือการแสดงออกใดๆก็ตามนะคะ ก็ขอให้คุณนำออกมาใช้ให้เป็นประโยชน์กับตัวของคุณเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประโยชน์ในเรื่องของการงาน ไม่ว่าจะเป็นประโยชน์ในเรื่องของการเงิน ไม่ว่าจะเป็นประโยชน์ในเรื่องของการเรียน ก็ขอให้คุณมองตั้งสติแล้วมองว่า เอ๊ะ ฉันมีความสามารถด้านไหนเหรอที่ฉันจะนำออกมาใช้ได้ แต่ตอนนี้ฉันยังไม่ได้ใช้เลย ฉันยังเก็บเอาไว้อยู่เลย ฉันยังไม่ได้แสดงความสามารถหรือยังไม่ได้แสดงตัวตนที่แท้จริงของฉันออกสู่สายตาคนอื่นเลย คุณก็ลองมองหาดูนะคะ และเมื่อคุณค้นพบแล้ว คุณก็นำพลังงานที่ดีของคุณอันนั้นนะออกมาฉายแววของคุณออกมานะคะ เมื่อผู้คนได้พบเห็นแล้วเขาก็จะชื่นชมคุณค่ะ มันก็จะเป็นกำลังใจที่ดี มันก็จะเป็นแรงบันดาลใจที่ดีให้คุณทำสิ่งดีๆต่อไปนะคะไพ่แฟรี่ก็เลยอยากจะบอกว่าให้คุณใช้ Life Energy ของคุณเนี่ยแหละค่ะ แสดงออกมาค่ะ อันนี้ก็เป็นคำแนะนำจากไพ่ Oracle นะคะ กองที่ 3 หรือว่าคนที่เลือกกอง The Star นะคะ โอเคค่ะชลิสหวังว่าคลิป Love Yourself First หรือว่ารักตัวเองของชลิสในวันนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ และชลิสก็อยากจะรบกวนเพื่อนๆทุกๆคนช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ชลิสด้วยนะคะ และอย่าลืมตั้งกระดิ่งไว้นะคะ เวลาที่ชลิสลงคลิปครั้งต่อไป ทุกคนจะได้รับการแจ้งเตือนจาก YouTube นะคะ และก็จะได้รับกลับเข้ามารับชมชลิสอีกนะคะสำหรับวันนี้ชลิสขอบคุณมากนะคะ ที่เปิดชมชลิสจนจบนะคะ แล้วพบกันในคลิปหน้า Chapter 4 นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย.